นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงควายผู้กล้าหาญ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อแก้ว เขาเป็นเด็กเลี้ยงควายที่ขยันขันแข็ง และมีจิตใจเด็ดเดี่ยว แก้วอาศัยอยู่กับยายเพียงสองคน เพราะพ่อแม่จากไปตั้งแต่เขายังเล็ก ทุกวันแก้วจะพาควายไปเลี้ยง ที่ป่า ท้ายหมู่บ้าน แม้ว่าจะเป็นเด็กแต่เขาก็ไม่เคยเกียจคร้านหรือหวาดกลัวสิ่งใด วันหนึ่ง ขณะที่แก้วพาควายออกไปเลี้ยงเหมือนทุกวัน เขาได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากป่าใกล้ๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาเดินตามเสียงไปจนพบกับชายชราคนหนึ่ง ซึ่งถูกเถาวัลย์พันรัดจนขยับตัวไม่ได้ ช่วยข้าด้วย ช่วยเถอะ ช่วยข้าด้วย ได้โปรด ข้าถูกเถาวัลย์ปีศาจรัดตัวเอาไว้ ช่วยข้าด้วย ชายชราอ้อนวอน แม้จะหวาดหวั่นแต่แก้วก็รวบรวมความกล้า ใช้มีดเล็กๆที่พกติดตัวมา ช่วยตัดเถาวัลย์ออก จนในที่สุดชายชราก็เป็นอิสระ เจ้าช่างกล้าหาญและมีน้ำใจเหลือเกิน ชายชรากล่าวพลางยิ้ม เพื่อเป็นการตอบแทนข้าจะมอบของวิเศษให้เจ้า ชายชราหยิบขลุ่ยไม้ไผ่ออกมาและยื่นให้แก้ว นี่คือขลุ่ยวิเศษ หากเจ้าเป่าเมื่อใด สรรพสัตว์จะมาช่วยเจ้าทันที ไม่นานหลังจากนั้นขณะที่แก้วกำลังเลี้ยงวัวอยู่ที่ริมแม่น้ำ เสือโคร่งตัวใหญ่ก็กระโจนมาจากพุ่มไม้ มันคำรามเสียงดัง จนควายตกใจวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง แม้ใจจะเต้นแรงด้วยความกลัว แต่แก้วก็ไม่ยอมที่จะหนี เขารีบหยิบขลุ่ยวิเศษขึ้นมาเป่า เสียงขลุ่ยดังก้องไปทั่วป่า ไม่นานนัก ฝูงนก ฝูงกระรอก และลิงป่าก็พากันเข้ามาช่วย ลิงปาไม้ใส่เสือกระรอก พากันกัดหางเสือ ส่วนฝูงนกบินว่อนรอบตัวมัน จนเสือโคร่งต้องถอยไปในที่สุด เมื่อเหตุการณ์สงบลง ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ต่างชื่นชมในความกล้าหาญของแก้ว และตั้งแต่นั้นมาทุกคนก็เรียกเขาว่า เด็กเลี้ยงควายผู้กล้าหาญ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ความกล้าหาญและความเมตตาจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ชีวิต สติปัญญาและไหวพริบสำคัญกว่าความแข็งแกร่ง การช่วยเหลือผู้อื่นจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเสมอ ค่ะ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ